อย่างนั้นเหรอค่อยๆเดิ ตบมือด้วยนี่ร็วตายชมกรตายแล้วมากูเต้น้อยแล้วไปแล้วลูกเน็วน้ำัปเอาบรรยายต่อบรรยายนายต่อไปลูก มือปไปไปทำอะไรเนี่ยเองเอาเบีเยอแลเหรอหรอเดินถึงนขี้แตกเลยหรอลูกเด,ด,ดินเขี้แตกจริงด้วยเนบะ้จริงะจริง พอแต่ที่อตเงระว